ต่อ เมื่อกี้นี้แม่ง มีธุระนิดนึง โอ้โหโย ไอสัตว์ แม่งมึงยังมีเหรอเนี่ยโย นี่มึงยังเล็ดรอดมาเลยเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย 9M เลยเว้ย เน็ตช้าแก ไม่คืบคานนี่ 9โหคูณ2จะปล่อยเลยเรียบร้อยอ่ะ แล้วได้คูณ2มันในกำมือแล้วเว้ย อย่าปล่อยให้มันเว้ย จัดแลนด์มาร์คไว้ก่อนเลย เงาดิ คูณ2มามีชัยครึ่งเว้ย นิวยอร์กแจน เฮียรู้สึกว่าวันนี้ดวงไม่ดีเว้ยโย มึงพลาดแล้ว แต่กูนะ วันนี้ดวงกูดี ดวงมาไว้วันนี้ รู้ทำไม เรียบร้อยอยู่ นั่นกูไหลมาที่มารวยเอาไว้ ไม่หกว่ะ 6ทีนี่ ถึง5นี่อาจจะสะดุดล้มได้นะเว้ย เล่นเหี้ยอะไรกูเนี่ย ไปไกลไปไกล ตก ไกลไกลเหี้ยอะไรเนี่ย ไปไกล รู้สึกวันนี้ดูดีเว้ย ยังไงดีวะ เยี่ยมทั้งคู่เว้ย เยี่ยมทั้งคู่ รู้สึกแม่งกูจะแพ้ไงไม่รู้ เจอเยี่ยมทั้งคู่แล้ว ไอสัตว์เนี่ยว่าจะไม่ตั้งสองหลังแม่ง ตั้งเหมือนเดิม อัดไปเท่าไหร่ละ2 นาทีโอ้สบาย ไม่ได้แดกหรอก นะ อะไรครับ เชิญครับเชิญเชิญ จะ8ให้กูก็ไม่เลย ไอ้เฮียนี่แม่งกำลังนับช่องอยู่1 2 3 4 5 6 6ปุ๊บลง ว่าแล้ว กูปล่อยเมาส์เลยเฮียแม่งไอสัตว์ปล่อยมือเลย อย่างเงี้ยเยี่ยมทั้งคู่นะ